ขอต้อนรับคณะผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบ 3 ทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนราชบุรีบริหารธุรกิจ ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการอาชีวศึกษารอบ 2 ตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคม 2552 โรงเรียนได้รับข้อเสนอแนะจากคณะผู้มาประเมิน เพื่อการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนจึงตระหนักดีว่า ควรนำข้อเสนอแนะดังกล่าว มาปฏิบัติเพื่อการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาต่อไป